แน่นอนนี่คือสคริปต์รีวิวรถยนต์เทอร์โบไทยรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ความยาวประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ คำโดยเริ่มต้นด้วยชื่อช่อง Auto Avenue S P และจบด้วยการเชิญชวนให้กดติดตามช่อง Auto Avenue S P พาทุกคนมาพบกับรีวิวรถยนต์เทอร์โบสายพันธุ์ไทยรุ่นใหม่ล่าสุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า กับรายละเอียดแบบจัดเต็มทั้งสเปคความสามารถและฟีเจอร์ใหม่ๆที่เรียกได้ว่ามาแรงไม่แพ้รถนำเข้าเลยรถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานที่หลากหลาย ตั้งแต่การขับขี่ในเมืองไปจนถึงการขับทางไกลหรือขึ้นเขาลงดอย ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและขุมพลังที่ตอบสนองได้ทันใจ มั่นใจได้ว่าคุณจะได้รับประสบการณ์ขับขี่ที่เหนือระดับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกรถรุ่นนี้มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความดุดันพร้อมระบบ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในช่วงกลางวัน กระจังหน้าถูกปรับให้กว้างและต่ำลงเสริมความสปอร์ตในสไตล์เทอร์โบแท้ๆกันชนหน้าและด้านข้างมีเส้นสายที่เฉียบคม บ่งบอกถึงพลังซ่อนอยู่ภายในล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่จับคู่กับยางสมรรถนะสูงที่สามารถรองรับแรงบิดได้เป็นอย่างดี เสริมด้วยระบบดิสเบรกทั้งสี่ล้อเพื่อการเบรกที่มั่นคงทุกสถานการณ์ สำหรับภายในห้องโดยสารก็ไม่แพ้กันด้วยการตกแต่งที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราและความดิบของรถสไตล์เทอร์โบเบาะหนังแท้สีดำเดินด้ายแดงเพิ่มความสปอร์ตพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรง D-shape พร้อม paddle shift ที่ตอบสนองทันใจ ระบบอินโฟเทนเมนต์มาพร้อมหน้าจอขนาด สิบจุดห้า นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีลำโพงคุณภาพสูงถึง แปด จุดทั่วห้องโดยสารพร้อมระบบควบคุมเสียงรบกวน Active Noise Cancellation ที่ทำให้การขับขี่เงียบสงบและสบายยิ่งขึ้น ขุมพลังของ สองพันยี่สิบห้า Turbo Thai ไม่ทำให้ผิดหวังด้วยเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สี่ สูบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยหกสิบห้า แรงม้าแรงบิด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดพร้อมโหมดสปอร์ตและอีโคให้เลือกใช้ตามสไตล์การขับขี่ระบบขับเคลื่อนล้อหน้าหรือสามารถเลือกเป็นระบบ เอ ดับเบิลยู ดี ในรุ่นท็อปช่วยให้ยึดเกาะถนนดีเยี่ยมแม้ในสภาพอากาศไม่เป็นใจ อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง หกจุดสี่ วินาที ซึ่งถือว่าทำได้ดีเยี่ยมสำหรับรถในเซกเมนต์นี้ ในขณะที่ยังคงอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยที่ สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าค่อนข้างประหยัดเมื่อเทียบกับพละกำลังที่ให้มา ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ multi-link ปรับจูนมาให้เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการขับขี่แบบสปอร์ต ระบบความปลอดภัยก็จัดมาเต็มไม่แพ้กันมีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนรถในจุดอับสายตากล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่ช่วยให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายแม้ในพื้นที่แคบ อีกทั้งยังมีระบบเตือนเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ที่จะช่วยเตือนเมื่อรถจับได้ว่าคุณเริ่มมีอาการหลับในหรือเสียสมาธิ หนึ่งในไฮไลท์ของรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดที่เรียกว่า Smart Boost Control ที่ช่วยปรับการทำงานของเทอร์โบตามลักษณะการขับขี่แบบเรียลไทม์ ทั้งนี้ยังสามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ เพิ่มความสะดวกสบายในการตั้งค่ารถตามความชอบส่วนบุคคล นอกจากนี้ยังมีโหมด Custom Drive ที่ให้ผู้ใช้ปรับแต่งพวงมาลัยช่วงล่างและการตอบสนองของเครื่องยนต์ได้อย่างอิสระ มิติของตัวรถนั้นมีความยาว สี่พันหกร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ฐานล้ออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ให้ความมั่นคงในการขับขี่แม้ในความเร็วสูง พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายที่สามารถจุได้ถึง ห้าร้อย ลิตร พับเบาะหลังได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ ทำให้สามารถเพิ่มพื้นที่ได้มากขึ้นเมื่อต้องการบรรทุกของขนาดใหญ่ ด้านการเชื่อมต่อและการอัปเดตระบบก็ทันสมัยสุดๆ เพราะรองรับการอัปเดตแบบ Over the Air ทำให้รถสามารถเพิ่มฟีเจอร์ใหม่หรือแก้ไขระบบโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ มีระบบติดตามตำแหน่งรถตรวจเช็คสถานะระบบต่างๆผ่านแอปรวมถึงระบบล็อกรถหรือสตาร์ทรถจากระยะไกลได้ โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบห้า Turbo Thai เป็นรถที่คุ้มค่าเกินราคาทั้งด้านพละกำลังความสะดวกสบายเทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์ที่ทันสมัยใครที่กำลังมองหารถยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของความแรงและการใช้งานจริง รถรุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามเลย หากคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Avenue S Care เพื่อไม่พลาดข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวเจาะลึกและสาระน่ารู้เรื่องรถที่เรานำเสนอทุกสัปดาห์ กดกระดิ่งไว้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้า หากต้องการเวอร์ชั่นย่อหรือแยกเนื้อหาเป็นส่วนๆสำหรับใช้ในคลิปหรือโซเชียลมีเดียก็บอกได้นะครับ